อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามไปยังนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูลีนาโต๊ะเส็นในรายวิชาอัลกุรอานและอัตตัฟซีรของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่1นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมๆกันก่อนนะคะ ร็อบบิชรอลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุนอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของพยัญชนะเสียงยาวนะคะพยัญชนะที่ทำให้เสียงยาวมีกี่อักษรคะนักเรียน มี3อักษรนะคะ ก็คืออักษรอาลิฟ อักษรยาว แล้วก็อักษรวาวนะคะ เมื่อมีอาลิฟอยู่หลังสระฟัตฮะนะคะ มีตัวยาอยู่หลังสระกัสรอ แล้วก็มีตัววาวอยู่หลังสระดอมมอนะคะ เราจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ เป็นพยัญชนะที่มีเสียงยาวกว่าปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน อา อี อู ตัวต่อมานะคะ บา บี บู ตา ตี ตู เก่งมากค่ะนักเรียนตัวต่อไปนะคะ ซา ซี ซู จา จี จู ถัดมานะคะ ฮา ฮี ฮู คอ คี คู ดา ดี ดู ซา ซี ซู รอ รี รู ซา ซี ซู ซา ซี ซู ชา ชี ชู ซอ ซี ซู เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อมานะคะดอ ดี ดู ตอ ตี ตู ซอ ซี ซู อา อี อู กอ ยี กู ฟา ซี ฟู กอ กี กู กา กี กู ลา ลี ลู มา มี มู นา นี นู วา วี วู ฮา ฮี ฮู ยา ยี ยู เก่งมากค่ะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนพยัญชนะเสียงยาวที่ได้เรียนไปอ่านยากไหมคะ อ่านไม่ได้ยากนะคะแค่ขนาดเสียงของมันนะคะจะมีความยาวมากกว่าพยัญชนะที่มีสระฟัตฮะพยัญชนะที่มีสระกัสรอและก็พยัญชนะที่มีสระดอมมอนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้ทำในวันนี้กันบ้างนะคะคุณครูให้นักเรียนนะคะเขียนผสมคำพยัญชนะกับสระเสียงยาวต่อไปนี้นะคะตรงนี้นะคะคุณครูจะให้ตัวกอฟที่มีสระกัสรอมานะคะแล้วก็คุณครูจะให้ผสมกับ ตัวอาลิฟนะคะซึ่งตัวอาลิฟตรงนี้นะคะเราเรียกว่าพยัญชนะเสียงยาวนะคะ จะเขียนเป็นยังไงเอ่ย ก็จะเขียนเป็นกอฟที่มีอาลิฟมา ผสมกันนะคะอ่านออกเสียงว่ากอ เป็นไงบ้างคะนักเรียนทำได้ไหมคะ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูจะให้ตัวดานมีสระกัสรอนะคะ คุณครูจะให้มาผสมกับตัวยานะคะ ยาตรงนี้เรียกว่าสระเสียงยาวนะคะ เมื่อมาผสมกันแล้วจะได้เป็น คำว่าดีนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ อินชาอัลลอฮ์ทำได้นะคะนักเรียน นักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนทำไม่ได้นักเรียนก็สามารถดูใบงานที่คุณครูให้ประกอบไปได้เลยนะคะ มันจะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คุณครูให้ตัวลามมีสระดอมมอมานะคะ แล้วคุณครูจะให้ผสมกับพยัญชนะเสียงยาวก็คือตัววาวนะคะ เขียนได้ยังไงคะ ก็จะเขียนเป็นตัวลาม เขียนผสมกับตัววาวนะคะ อ่านออกเสียงว่าลู อินชาอัลลอฮ์ทำได้ทุกคนนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนผ่านมานะคะ แล้วก็พยายามฝึกอ่านพยัญชนะเสียงยาวที่ได้เรียนในวันนี้กันด้วยนะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์